สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็อีเวนต์ใหม่มาแล้ว มีการตัวละครใหม่มาสองตัวก็คือราชาสุไลมาน แล้วก็บัณฑิตสาวดาฮยอน ซึ่งหน้าเหมือนยุนอาเลย มาดูที่ดาฮยอนก่อน ดาฮยอนเมื่อสร้างแลนด์มาร์คโอกาส สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะสร้างหลุมดำ อันนี้ก็ดีนะสำหรับพวกที่ชอบเล่นสร้างแลนด์มาร์คเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ความสามารถหนึ่งก็คือแปลน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มทุกครั้งที่ไม่แสดงผลก็คือสอง เพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วอีกตัวหนึ่ง ราชาสุไลมาน กล่องบินที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เข้าใจง่ายๆ ก็คือ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าไม่แสดงผลจะเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งนะคะ แล้วก็หลังจากเที่ยวรอบโลก โอกาส ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ทอยลูกเต๋าอีกครั้งทันที น่ากลัวนะเนี่ย หนึ่งในสองเลยอะ แล้วก็ถ้าไปใช้เป็นบินด่วนด้วยนะ นึกออกไหม ตกเมืองฝ่ายตรงข้าม อ่ะ คราวนี้ได้รับการยกเว้นไปบิน รอบินใช่ปะ ถ้าเกิดบินความสามารถบินด่วนติด อ่ะ ก็ไปบิน สร้างเมืองสร้างอะไรเสร็จ อ้าว หลังจากทอยเที่ยวเที่ยวรอบโลก ถ้าความสามารถอัน อันนี้ติด ก็ได้ทอยอีกอ่ะ คืออะไรอ่ะ ใจ ใจคอแล้วถ้าเกิดว่าได้ ได้เบิ้ลนี่ก็จะได้ ได้ทอยไปเรื่อยๆอีกใช่ไหม โอ้โห คอมโบอย่างงี้ระวังนะ ระวัง ระวังเพื่อนเกลียด <laughs> ไปเล่นกับใครเขาก็แบบ โอ้ย ให้เขาได้เล่นบ้างนะคะ ใจไม่เข้าใจว่าเราจะหาราชาสุไลมานได้ยังไงอ่ะ คือจากหมวดท่องเที่ยวเท่านั้นใช่ไหม เท่าที่อ่านในประกาศมา ถ้าเข้าใจผิดบอกด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีลูกเต๋าคริสต์มาสด้วย ลูกเต๋าอย่างสวยเลยอ่ะ ขอบอก แต่มันเพิ่ม เพิ่มคุกกี้แค่หนึ่งเองเหรอ ซึ่งเพิ่มแค่หนึ่งจะซื้อไปทำไมวะ หรือว่าเป็นลูกเต๋าเทศกาลเฉยๆ คนที่รอลูกเต๋าใหม่อาจจะต้องเป็นหลังปีใหม่ โอ้สวยอะ จะบอกเลยว่าสวยมาก เฮ้ย ไม่เอาจะดูอันนี้ จะดูอันนี้ โอ้ย เนี่ยดูราคา สองร้อยห้าสิบ แสดงว่าไม่ใช่ลูกเต๋าที่ดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเพชรเหลือทิ้งก็ข้ามๆไปก็ได้ แล้วก็มีเปิดอีกแล้วเหรอ ก็ประกัน หนึ่งหมื่น ทองและลุ้นรับตัวละครสุดฮิต เอาไหม มามามา เนี่ยจัดไป ห้าร้อย โห ประกัน A นะคะ เอ้ย การ์ด A เฮ้ย ประกันหมื่นหนึ่งเราก็ไม่ควรมีมาม่าหรือเปล่า อย่างน้อยก็ควรจะแบบ เออ ระฆังทองนะ ระฆังทองเดี๋ยวเราเอาไปบวกกัน ดูดิ เฮ้ย จะร้อยเพชรแล้ว ระฆังทองมาใบเดียวได้ไง อ่ะ สองใบนะคะ เออ เดี๋ยวเรา เรา เราเลิกเล่นอันนี้ก่อนมาแล้ว เราไปบวกระฆังทองแล้วลอง ลองมารวมกันดีกว่า น่าจะสนุก นะคะ ไปไปไปบอกระฆังทองกัน อันนี้เหลือหนึ่งวันก็ เล่นกับเขาหน่อย โอเค เราก็จะบวกประมาณสักสองอัน เพราะมีสองอันนะคะ ใส่มี A อยู่ มี A เหลืออยู่ ก็เดี๋ยวค่อยโดนเมระฆังทอง โอเค มาแล้ว ระฆังทองสองใบนะคะ ใช่ระฆังทองป่ะที่ไปรวมกับอะไรก็ได้ กับ A อะไรก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเพื่อความชัวร์นะ กลัวลม ลมเสร็จแล้วเงิบ อ่า ใช่ค่ะ ใช่ระฆังทอง ก็เดี๋ยวอัปเกรดนะคะ เลือกเป็น ล่าสุดก็เป็นอันนี้ แล้วก็ เป็น คลาส เพิ่มอัตโนมัติ B C เอาเท่านี้ เอา B C ก่อน เพราะว่า หยุด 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 การก็โหเนี่ย การเนี่ยมีเต็มเลย ยี่สิบยัง สิบแปด คิดว่าตัวเองจะโชคดีขนาดนั้นเลยเหรอ อ่า ไม่ธรรมดา ได้สิบ เลเวลเท่าไหร่ สิบแปดนะคะ ยี่สิบเลยปะ โอเค ยี่สิบเลยก็ดี อ่ะ อีกใบหนึ่งนะ เดี๋ยวเอาเป็น ล่าสุดจะได้เจอง่ายๆ แล้วก็ คลาส จะได้ตัวอะไรนะ ตื่นเต้น เอิ่ม เงาของเอเลี่ยน เอาค่ะ โน้ได้ตั้งหลายเวล เมื่อกี้ไม่น่าเอาไปอัพ เอเลยอ่ะ เสียดาย ไม่เป็นไร ทำไปแล้วนะ มันย้อนกลับมาไม่ได้ อันนี้ วนไปค่ะ ยี่สิบแล้วปะ โอเค คูณสองเลยนะ นี่ ค่ะ คนมันดวงดีนะคะ อ่ะ รวม เอาระฆังทองคู่แรก แทนแทนแทนกับอะไรดีอะ ระฆังทองกับ กับ เอานี่ละกันคนนี้ชาวเผ่านะ เพราะว่ามันมีสีเหมือนคริสต์มาส เป็นแดงเขียวแดงเขียว เผื่อจะโชคดีนะคะ สาม สอง หนึ่ง ได้การ์ดตัวละครอีเวนต์เป๊ะ โอ้โห น้ำตาไหลเลย โจนออฟอาร์ เฮ้ย คิดซะว่าเอาไป เอาไปทำอะไรเล่นๆแล้วกันนะ เออ มา ระฆังทองอีกใบหนึ่ง เดี๋ยว โอเค เอ่อ อ่ะ ยังเชื่อในโคนี่อยู่นะ ยังมีความเชื่อในโคนี่อยู่ สาม สอง ได้อะไรอ่ะ โห คือทำยังไงให้มันได้ ให้มันได้แบบคู่ดีๆบ้าง น้ำตาไหลแล้วดุ้ง เดี๋ยวเอาไว้ถ้า ไปเปิดต่อดีปะ ได้เอาอีกสักคู่สองคู่ไหม แต่ว่าเราจะมีการรวม A ไปหรือเปล่านะคะ อ้าว ได้อีกอันหนึ่งโอเค มาเลยจัดจัด เอ่อ อ๋อ ต้องเปิดในของขวัญก่อน ลืม มีความลืม อ่า วันนี้ใครที่ดูอยู่นะคะ ไซจะมีแข่ง Dead by Daylight แข่งกับ ทีม No Score Gaming ของ แคสเตอร์ชื่อดังท่านอื่นๆ อย่างเช่น มิโนรุ อ่า บอยซิก นักลาส เอ่อ มาสเตอร์เกมเมอร์ แล้วก็ ใครอีกคนนึงจำไม่ได้แล้วอะค่ะ ก็ ถ้ายังไงไปดูได้เดี๋ยวไซประมาณสักสักทุ่มหนึ่งอะจะลงลิงก์ไว้ในไว้ในแฟนเพจควายเล่นเกมนะคะ แล้วก็ให้ไป รอดูกันได้ คู่แรกน่าจะเริ่มทุ่มครึ่งนะ ก็จะบอกว่าคนคนที่คนที่พากอ่าแข่งขัน Dead by Daylight เนี่ยพากย์สนุกมาก พากย์เหมือนดูเรือหางยาวอะ นึกออกปะที่มันจะแบบ มีลูกล่อลูกชนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้ไปดูนะคะ ฝีมือ เขาเขาพากย์ดีมากอะดีจนรู้สึกว่าต่อให้เราต่อให้เราไม่ไม่มีแข่งเราก็อยากจะดูอยู่ดีนะคะ เดี๋ยวจะขอดูคลาส เอ่อ มีตัวเป็นการ์ดเงาเหลือบ้างไหมอ่ะโอเคหนึ่ง เร็วๆ เนี่ยมันเลื่อนแบบนี้วะ โอเคหนึ่งสองโหไม่มีการ์ดเงาเหลือแล้วอ่ะ มีอะไรการ์ดโกยทอง ไม่เอบวกเงาก็ไม่มีแล้วมั้งโห เฮ้ยนี่ไงนี่ไงมีอันนี้อยู่ แสง แสงอีอัน โอเคค่ะลุย โอ้ยคู่หนึ่งจุดห้าเอง โอ้ โห โอเค ควรจะได้นะเนี่ยน่า มารวมกันอีกคู่หนึ่ง เรา <laughs> เราเจ็บใจนะ เราไม่เอาไอโคนี่ละ เอาเป็น นี่ไหม Dark Aura เผื่อจะได้การ์ดอะไร dark dark ดีๆบ้าง S บวก S บวก โห มิลาด มิลาดมาเป็น S บวกไม่ได้หรอใส่ขายมิลาดไป ด้วยความโง่เขลานะ เสียดายเลย มิลาดเป็นตัวที่เก่งแล้วก็น่ากลัวมากๆนะคะ บอกเลย ถ้าเล่นแบบเล่นตอนช่วง arena นะ ตัวไหนก็ ตัวไหนก็เอาชนะมิลาดยาก ถ้าคุณไปตกเมือง เมืองเขานะคะ โอเค งั้นอีเวนต์นี้ก็ขอจบไปที่เท่านี้แล้วกัน เข้าใจว่าซูไลมานก็คง ก็คงได้จากนี่ไงใช่จริงๆด้วย อืม ราชาสุไลมานได้จากท่องเที่ยวนี่เอง อย่างเท่ ที่เอารูปนี้ลงในเป็นภาพตัมเนลดีกว่า เท่อยู่นะคะ โอเคค่ะ งั้นไปเริ่มท่องเที่ยวกัน เอาที่ไหนดีอะ เอ่อ เขาน่าจะอยู่เอเชียตะวันออกหรือเปล่า ใช่ปะ เฮ้ย ไม่ใช่เลย เอเชียตะวันออก เอ่อ เอเชียตะวันตกใช่ไหม น่าจะใช่อะ ไปเตหะรานก่อนเลยดีกว่า โอเค อีกนานไหม อ้าว ได้เลยอย่างอันแรก ไปแบกแดด อ่า รอไปนะคะ รอนานปะ หกชั่วโมง โอเค ยังไงก็ฝากติดตาม channel ควายเล่นเกมด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ